สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีปัญหานะครับในการใช้แอปเป๋าตังนะครับ ก็คือ คือทีแรกมันจะมีให้เราอัปเดต แต่พอเราอัปเดตไปแล้ว มันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ มันบอกว่า ขออภัยค่ะ ระบบไม่รองรับแอปที่ผ่านการปรับเปลี่ยนแก้ไข ซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัยในการใช้งาน ซึ่งจริงๆโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ก็ใช้งานปกติ แล้วก็เป็นโทรศัพท์ที่ ยี่ห้อ vivo เลยนะครับ ยี่ห้อทั่วไปตามท้องตลาดเลย แต่มันขึ้นข้อความอย่างนี้ ถ้าใครขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวแก้ไขตามผมนะครับ วิธีแก้ไขของผมก็คือ ผมจะลบแอปเป๋าตังของบอลออกเนาะ
ครับผม
ลบออกแล้วก็ติดตั้งใหม่ แล้วก็ทำการยืนยันตัวใหม่
ครับผม
ง่ายๆ แค่นี้ เดี๋ยวลองดู จะแสดงวิธีให้ท่านผู้ชมดูจริง ๆ เลยนะครับ ตอนนี้สดๆเลย โอเค เราก็ทำการลบออกก่อนนะครับ ถอนการติดตั้ง ถอนยังไงบอล
กดค้างไว้ กดค้างไว้ เออ
อ่าถอนการติดตั้ง เอ้า เอ้าเดี๋ยวให้เจ้าของเครื่องเขาน่าจะคล่องกว่า
กดแล้วก็ปล่อย
อ๋อ แล้วก็ถอนการติดตั้ง อ่า นะครับ ถอนการติดตั้งอย่างนี้
ครับผม
จากนั้น เอาบอลกดเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะบอกบอล
เข้า Play Store ครับ
ทีนี้ก็ไปดาวน์โหลดมาใหม่เลยนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาใหม่ เข้า อันนี้ก็เข้า Play Store นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราจะได้แอปเป๋าตังอันเดิมกลับมาครับ ถ้าใครมีเงินเหลืออยู่ก็จะเป็นแอปเป๋าตังอันเดิมนะ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ
ติดตั้ง
เป็นบัญชีเดิมไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหายนะครับ กดว่างก่อน นะมีสายเข้านะครับ นี่อันนี้ของบนก็ใช้เน็ตมือถือเลยนะครับ ทำไม่ได้ใช้ Wi-Fi อะไรแต่อย่างใด ใช้ Wi-Fi ก็ได้ใช้มือถือก็ได้นะครับ ถ้า Wi-Fi ก็จะเร็วกว่านี้หน่อยเนาะ
อันนี้ก็เร็วเหมือนกัน
เร็วนะ เออ เร็วเร็วอยู่นะ
ลงลงคลิปได้เลยอ่ะ แปดสิบ แปดสิบห้า
เตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะ อ่านะครับสิ่งที่ต้องเตรียมบัตรประชาชนนะครับ
นี่ครับเตรียมมาแล้วเรียบร้อย
เพราะวันนี้เราจะใช้การยืนยันตัวด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
อ่ะ
อ่า เดี๋ยวเราเข้าติดตั้งแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็คือการทำสดๆให้ดูไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ อาจจะยาวกว่าปกติหน่อยเนาะ คลิปเนาะ อ่า นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปเลยครับ เปิดแอปเป๋าตังใหม่เลย อ่า ใส่เบอร์โทรของบอลเข้าไปครับ กดไปเลยบอล เดี๋ยวบอลกดก็ได้ เดี๋ยวผมบอกเอง แล้วก็ขอรหัส โอ ที พี ครับ อ่า โอ ที พี มาแล้วกรอกไปเลย
หกแปดสองศูนย์เก้าศูนย์
อ่าจะมีข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขนะครับ ให้ติ๊กไปที่ยินยอมแล้วก็กดตกลงอ่ะเดี๋ยวบอลกดก็ได้ แล้วก็ตั้งรหัสพินนะครับอันนี้จะตั้งเป็นอันเดิมหรือว่าตั้งเป็นอันใหม่ก็ได้ตั้งไปเลยบอล จะเอาเป็นอันเดิมหรือจะเอาเป็นอันใหม่ก็ได้นะครับ ตั้งอีกรอบยืนยันอีกรอบนะครับ อ่านะครับตอนนี้เป๋าตังเข้าได้แล้วอย่างที่บอกครับเป๋าตังไม่ได้รับสิทธิ์ใคร ดาวน์โหลดมาเข้าเข้าก็ใช้งานได้หมดแต่บัญชี G-Wallet นี่สิต้องได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับสิทธิ์ของโครงการก่อนถึงจะทำได้เนาะกดเข้าไปที่ G-Wallet ครับ เราจะยืนยันตัว แล้วก็เข้าใช้งาน G-Wallet แตะเข้าไป อ่าจากนั้นอ่านข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ กดตกลงเลยบอล อ่า แล้วก็กดยอมรับนะครับ
ยินยอม
อ่าตอนนี้
ยินยอมรับไม่มี
ตอนนี้การเข้าไปยืนยันตัวตนของแอป เป๋าตังบัญชี G-Wallet มีอยู่สอง สองวิธีนะครับก็คือ ทางกรุง ทางแอปพลิเคชันกรุงไทย Next แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนเมื่อก่อนมันมีสาม สามหัวข้อตอนนี้เหลือแค่สองเนาะ วันนี้เราก็เลือกใช้เป็นการยืนยันผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โดยที่สแกนมาเดี๋ยวผมสแกนให้ดีกว่า เราก็จะ เราแตะมาที่ด้านล่างนะครับ ปึ้งอย่างนี้แล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนของเรา เล็งดีๆนะครับเล็งดีๆจากนั้นก็กดไปที่ถ่ายรูปนะครับ อ่านะครับอย่างนี้มันไม่ขึ้นบัตรประจำตัวประชาชนมาเราสามารถกรอกได้ครับหรือถ้าใครไม่อยากกรอกก็กดถ่ายใหม่ครับ อ่ายังไม่มาอีกถ้าสองครั้งแล้วยังไม่มากรอกเอาดีกว่าครับ
ศูนย์ศูนย์สองสองห้า
เฮ้ยความลับ หนึ่งห้า
ความลับทางบริษัทนะครับ
ความลับทางความลับส่วนบุคคล อ่าใส่ชื่อนะครับ อ่าใส่ เลขบัตรประจำตัวประชาชนใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลจากนั้น กดยืนยันนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาที่เบอร์นี้นะครับเบอร์ที่เราลงทะเบียนนี่นะครับ ใครใช้เบอร์ไหนลงทะเบียนเขาก็จะส่งมาที่เบอร์นั้นเนาะ กดยืนยันไปครับ อ่ามาแล้วหนึ่งสองแปดแปดแปดเจ็ด อ่าเขาจะบอกว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะสแกนหน้านะครับให้เรา อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับแล้วก็ให้เอาหน้าไว้ในกรอบเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวให้บอลสแกนใบหน้า
แสงสว่างเสาปูน
อ่าค่อยๆดึงเข้ามาค่อยๆดึงเข้ามาแล้วก็ให้ค้างอยู่ในกรอบด้วย ให้มันอยู่ตรงกลาง ค้างไว้ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน อ่าตอนนี้เขาบอกว่าสแกนใบหน้าสำเร็จนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ นี่ผ่านแล้วถ้าใครขึ้นว่าผ่านแล้วอย่างนี้แสดงว่าเข้าใช้งาน G-Wallet ได้แต่ถ้าใครขึ้นว่า ให้ไปยืนยันตัวที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือสาขาธนาคารไอ้นั่นต้องเดินทางไปที่ ตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสีเทาๆที่มันสามารถสอดบัตรประจำตัวประชาชนแล้วยืนยันตัวตนได้
ครับ
หรือว่าไปที่สาขานะครับมีสองทางเลือกให้ท่านผู้ชมไปยืนยันตัวถ้าใครสแกนไม่ผ่านนะแต่ถ้าใครสแกนแล้วมันขึ้นข้อความเด้งขึ้นมาจากด้านบนว่าเปิดใช้งาน G-Wallet สำเร็จอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถเข้าใช้งานได้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะ
ปึ๊บอืม
อืมทีนี้เราเข้าไป
มาแล้ว
G-Wallet เมื่อกี้เขาข้อความแจ้งมาแล้วว่าเราเข้าใช้งานได้ กดเข้าไป G-Wallet นี่นะครับ นี่ก็เป็นบัญชีเดิมเลยแล้วก็มียอดเงินเดิมอยู่เลยนะของบอล
ครับผม
บอลก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วนี่ก็คือวิธีแก้ไขแต่ถ้าใครสแกนหน้าปุ๊บ ข้อความแจ้งเตือนมาว่าประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูประมาณอย่างเงี้ย ให้ไปยืนยันตัวที่ตู้ เอ ที เอ็ม อย่างเงี้ย ผมมีคลิปนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปดูได้คลิปยืนยันตัว G-Wallet ไม่ ยืนยันตัวตน G-Wallet ไม่สำเร็จเนี่ยถ้าพิมพ์ไปอย่างนี้ใน YouTube จะเจอคลิปของผมเลยแล้วก็ทำตามวิธีนั้นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณบอลด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่
ครับผม
อยู่ด้วยกัน มา ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ